สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่เอ่อหลายคนอาจจะเคยสงสัย หรือบางทีก็แอบฝันถึงนะครับ กับโลกของเรือ SuperYacht เราหยิบมาจากบทความ SuperYacht เหตุผลที่คนอยากทำงานเรือยอชต์นะครับ จะมาลองสำรวจกันดูว่า อะไรมันดึงดูดใจให้คนอยากไปทำงานบริการบนเรือหรูพวกนี้กันแน่
ค่ะ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องงานธรรมดาธรรมดาเนาะ แต่มันเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ โอกาส แล้วก็อืมประสบการณ์ที่หาจากงานอื่นไม่ได้จริง ๆ บทความนี้เขาให้ภาพค่อนข้างชัดเลยนะคะ ถึงแรงจูงใจหลัก ๆ ที่เราจะมาคุยกันวันนี้ค่ะ
ครับ ประเด็นแรกเลยที่บทความเขาเน้นมากๆ ก็คือเรื่องผลตอบแทนเรื่องเงินนี่แหละครับ บอกว่ารายได้สูงมาก ทั้งเงินเดือนทั้งทิป รวมๆกันแล้วเอ่ออาจจะถึงหลักแสนต่อเดือนได้เลยนะครับ อันนี้น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญไปกว่าตัวเลขรายรับนะคะ คือรายจ่ายที่มันแทบจะไม่มีเลย บทความชี้ว่าค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน อย่างชุดยูนิฟอร์ม รองเท้า ของใช้ส่วนตัวอย่างยาสีฟัน แปรงสีฟัน อาหารดีๆ สามมื้อต่อวัน หรือแม้แต่ตั๋วเครื่องบิน ค่าวีซ่าอะไรพวกเนี้ย คือทางเรือเขาจัดการให้เกือบทั้งหมดเลยค่ะ
โห อย่างนี้ก็คือเงินเดือนที่ได้มานี่แทบจะเป็นเงินเก็บล้วนๆเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ
แบบนี้มันมันมีผลต่อมุมมองเรื่องเงินในระยะยาวไหมครับ การที่ไม่ต้องจ่ายอะไรเองเลยเนี่ย
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ คือมันก็เร่งให้เก็บเงินได้เร็วมากๆ อันนี้คือข้อดีชัดเจน แต่ก็อาจจะสร้างความเคยชินนิดหน่อยเนาะ กับการที่ไม่ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายพื้นฐานเอง พอกลับมาใช้ชีวิตปกติก็อาจจะต้องปรับตัวกันนิดนึง แต่ถ้ามองในมุมเศรษฐศาสตร์ส่วนบุคคล อันนี้คือจุดแข็งมากๆของงานนี้เลยค่ะ
ครับ นอกจากเรื่องเงินแล้วอีกอย่างที่แบบ ว้าวมากๆเลย คือโอกาสได้เที่ยว บทความนี้เขียนซะเห็นภาพเลยนะครับ วันนี้อาจจะอยู่คานส์พรุ่งนี้ไปเวนิส อะไรแบบเนี้ยเหมือนในหนังเลย แถมฟรีหมดเลย และยังได้เงินเดือนอีกต่างหาก
ใช่ค่ะ แต่มันก็ไม่ใช่แค่ไปเที่ยวถ่ายรูปสวยๆ แล้วกลับนะคะ ประสบการณ์จริง ๆ คือการได้ไปใช้ชีวิตทำงานในสภาพแวดล้อมนั้นๆ ได้เห็นมุมที่นักท่องเที่ยวทั่วไปอาจจะไม่เห็น ได้สัมผัสวัฒนธรรมในฐานะคนทำงานบริการระดับสูง ซึ่งมันก็เป็นการเรียนรู้เปิดโลกทัศน์ไปอีกแบบ แต่ก็ต้องเข้าใจว่างานมันก็หนักนะคะ ไม่ได้มีเวลาว่างเที่ยวเล่นตลอดเวลาอย่างที่บางคนอาจจะคิด
อืม ฟังดูเป็นประสบการณ์ที่เข้มข้นมากๆครับ ทั้งทำงานหนัก ทั้งได้เห็นโลกกว้าง แล้วอีกประเด็นที่บทความพูดถึงแล้วแบบหืมโฮฮาพอสมควร คือการได้ใกล้ชิดคนดังระดับโลก เขาใช้คำว่า โอบไหล่ กอดเอวได้เลย ทั้งดาราฮอลลีวูด นักธุรกิจใหญ่ ๆ นักการเมือง หรือแม้แต่เอ่อเจ้าชายอาหรับ
อันนี้เป็นอะไรที่พิเศษมาก ๆ ค่ะ การได้ทำงานในพื้นที่ส่วนตัวของบุคคลเหล่านี้เนี่ย มันทำให้เราเห็นบุคลิก หรือปฏิสัมพันธ์ในมุมที่ต่างจากภาพที่เราเห็นตามสื่อเลย เป็นประสบการณ์วงในจริง ๆ ที่หาไม่ได้จากที่ไหนเลยค่ะ มันทำให้เข้าใจคนในบริบทที่ต่างออกไปได้เหมือนกัน
โห การได้เห็นมุมส่วนตัวของคนดังขนาดนั้น คงเป็นเรื่องที่แบบลืมไม่ลงเลยนะครับ แต่ก็คงต้องเก็บเป็นความลับสุดยอดเหมือนกันนะครับเนี่ย
แน่นอนค่ะ เรื่องความเป็นส่วนตัวสำคัญมาก
มาถึงเหตุผลสุดท้ายที่บทความพูดถึงครับ คือการได้สัมผัสชีวิตหรูหราระดับ ห้า ดาวอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ถึงแม้เราจะเป็นพนักงาน แต่สภาพแวดล้อมรอบตัวนี่คือหรูหราอลังการจริง ๆ บทความยกตัวอย่างพวกเฟอร์นิเจอร์แพงๆ จานชามแก้วคริสตัลใบละหลายหมื่น ของตกแต่งที่เป็นงานศิลปะราคาเป็นแสนเป็นล้าน การได้อยู่ท่ามกลางของพวกนี้ทุกวัน มันก็ต้องส่งผลต่อการรับรู้หรือมาตรฐานบางอย่างของเราอยู่แล้วล่ะค่ะ
บทความยังเล่าถึงความรู้สึกเกรงในช่วงแรกๆด้วยนะครับ ที่ต้องทำงานกับของแพงๆพวกนี้ แสดงว่ามันก็ต้องปรับตัวเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ มันคือการซึมซับบรรยากาศมาตรฐานของความมั่งคั่งระดับสูงสุด แม้เราจะไม่ได้เป็นเจ้าของเองก็ตาม ประสบการณ์แบบนี้อาจจะยกระดับรสนิยม ความคาดหวังหรือมุมมองต่อคุณค่าของสิ่งของของบริการไปเลยก็ได้ ซึ่งก็มีทั้งข้อดีแล้วก็อาจจะเป็นความท้าทายเหมือนกันนะคะ เวลากลับมาสู่ชีวิตปกติ
ครับ สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย แรงดึงดูดหลักๆ ของงานบนเรือ SuperYacht ที่บทความนำเสนอก็คือ มันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากๆ ระหว่าง รายได้สุทธิที่สูงปรี๊ดเพราะค่าใช้จ่ายน้อยมากๆ กับการได้เที่ยวรอบโลกฟรีแบบหรูๆที่ไม่เหมือนใคร ได้ใกล้ชิดคนดังระดับโลกในบรรยากาศส่วนตัว แล้วก็ได้ใช้ชีวิตท่ามกลางความหรูหราทุกวัน เป็นเส้นทางอาชีพที่ให้ประสบการณ์เฉพาะตัวจริง ๆ ครับ
ค่ะ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจให้ลองคิดต่อกันดูนะคะ ก็คือว่าการที่คนคนหนึ่งได้ไปสัมผัสวิถีชีวิต สภาพแวดล้อมที่มันหรูหราสุดๆ แบบนี้เป็นประจำเนี่ย แม้จะในฐานะผู้ให้บริการก็ตาม ประสบการณ์พวกนี้มันจะหล่อหลอมมุมมอง ทัศนคติ หรือแม้แต่ความคาดหวังต่อชีวิตปกติของเขายังไงบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เขาก้าวออกมาจากโลกของ SuperYacht แล้ว